ท่านผู้ชมครับหลังจากแต่งงานเนี่ยนะครับแล้วก็มีลูกเป็นธรรมดาของคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ยนะครับก็คงจะต้องหาหนทางในการที่จะสร้างอาชีพที่จะสร้างอนาคตที่ดีให้กับครอบครัวคุณสมพรตัดสินใจเข้ามากรุงเทพใหม่อีกครั้งหนึ่งจากเดิมเนี่ยไปอยู่ร้อยเอ็ดซะหลายปีแต่กลับมากรุงเทพครั้งนี้เนี่ย มากันครบทั้งภรรยาทั้งลูกหรือยังไงแล้วก็เข้ามาทำอะไรต่อในกรุงเทพช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
ครับเข้ามาทีแรกเนี่ยก็มาคนเดียวก่อน
ครับ
นะครับแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งนะครับมาก็คิดว่าตอนนั้นถ้าไปทำงานโรงงานเนี่ยด้วยความรู้ที่เราจบป .6 อะครับไปทำงานโรงงานก็ค่าแรงขั้นต่ำมันก็100
ครับ
กว่าบาท
ครับ
นะครับก็เห็นว่าวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยรายได้ดี
ครับ
นะมีอิสระ นะเป็นนายตัวเอง
ครับ ครับ
นะครับก็เลยพอมาศึกษาแล้วเนี่ยเราก็เลยตัดสินใจที่จะมาขับวินนะครับขับวินมอเตอร์ไซค์
ครับ
นะครับขับมาวินมอเตอร์ไซค์อยู่ระยะหนึ่งครับ ก็มีโอกาสได้รู้จักธุรกิจเครือข่าย
อืม
บริษัทหนึ่งนะครับเพื่อนรุ่นน้องมาเปิดโอกาสให้
ครับ ครับ
ถามว่ามุมมองตอนนั้นชอบเครือข่ายไหมไม่ได้ชอบอาจารย์
อ่า
นะครับผมก็ปิดเหมือนกันนะครับ
ทำไมถึงไม่ชอบตอนนั้น
เพราะว่าเรามองว่าเครือข่ายตอนนั้นนะครับเราขับวินมันไม่ใช่ตัวเราเพราะว่าเครือข่ายผมมองว่าต้องชวนคนเยอะๆต้องขายของต้องง้อคน
อืม ครับ
ถ้าคิดว่าชวนคนเนี่ยเพื่อนที่วินเราเนี่ยครับ70 คันคงไม่มีใครเอากับเราแน่ๆนะครับ
<laughs> ฮะ
ถ้าขายของเราเกิดมาเราไม่เคยค้าเคยขายไม่เคยขายของเราจะขายให้ใคร
ครับ
เราปิด
ครับ
นะครับด้วยมุมมองของน้องก็เลยอยากจะไปเปิดโอกาสให้ภรรยานะครับซึ่งเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านนะครับ
ครับ
ก็ไปเปิดโอกาสให้ภรรยา
ครับ
ถามว่านะครับพอผมนั่งฟังแล้วเนี่ย เครือข่ายตอบสนองความต้องการเราได้
อืม
นะครับผมเลยตัดสินใจทำเครือข่ายตอนนั้น
ครับ
นะครับทำ เครือข่ายอยู่ระยะหนึ่งครับก็ถามว่า ประสบความสำเร็จ ได้ความมั่งคั่ง แต่นะครับ ถ้าถามว่าวันนี้นะครับเราทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ย ผมมองว่าไม่ใช่ว่า มีบ้านมีรถ แล้วก็มีเงินหลายๆหมื่นเป็นแสนแล้วสำเร็จไม่ใช่
ครับ ครับ
นะครับผมทำเครือข่ายเนี่ยผมก็เข้าใจว่าผมสำเร็จแล้วตอนนั้น
อ่า
นะครับแต่จริงๆแล้วนะครับ ความสำเร็จที่แท้จริงมันต้องมีความมั่นคง
ครับ
ผมมองความมั่นคงแล้ว
ครับ
นะครับผมก็เลย ได้มีโอกาสนะครับได้มาศึกษากับ กิฟฟารีนซึ่งเป็นพี่ชายที่เขามาก่อนมาทำก่อนก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของเขา
ครับ อ๋อ ครับ
นะครับก็
เราเริ่มมองว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยสร้างแต่รายได้อย่างเดียวไม่พอมันต้องมีความมั่นคงด้วย
ครับ
ได้ตังค์แต่ไม่มั่นคงนี่มันก็ไม่เอาดีกว่า
บริษัทนั้นมันต้องใช่ด้วยครับเรื่องของ
อ๋อ
สินค้าที่ราคาไม่แพงเกินไป
ครับ ครับ
นะครับทุกบริษัทดีหมดครับแต่คิดว่าเราต้องเลือกบริษัทที่ดีกว่า
ครับ ครับ
นะครับ
แปลว่ามีรุ่นพี่ที่รู้จักกันคุ้นเคยกันเนี่ยเขามาทำกิฟฟารีนเขาก็เลยไปเล่าเรื่องของกิฟฟารีนให้คุณสมพรฟัง
ครับ
พอฟังเรื่องกิฟฟารีนครั้งแรกจากพี่คนนี้แล้ว คิดเห็นเป็นอย่างไรฮะตอนนั้น
ปิดครับตอนนั้นก็ปิด
อืม
ก็ไม่เปิดใจนะครับก็ศึกษาอยู่เป็นปีเหมือนกันนะครับก็
ครับ ครับ ยังไม่มั่นใจว่างั้นเถอะ
ยังไม่มั่นใจกิฟฟารีน
ครับและอะไรเป็นเหตุผลที่ทำให้เรามีความมั่นใจเพิ่มขึ้นว่าเฮ้ย โอ้กิฟฟารีนนี่เราศึกษานานไปแล้ว ดูแล้วมันก็ชักจะน่าสนใจเหมือนกันอะไรเป็นเหตุผลที่ทำให้อยากเข้ามาทำ
เพราะตอนนั้นเรามีความรู้สึกว่านะครับความรู้ ประสบการณ์ที่เรามีนะครับเกือบ10 ปีนะครับก็เราก็อยากมาใช้ให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุด
ครับ ครับ
นะครับก็เลยได้เปิดโอกาสไปฟังคุณหมอที่โรงแรมอินทรา
อ๋อได้มีโอกาสไปเจอคุณหมอต้อย
นะครับ ครับ ไปฟังคุณหมอแล้วก็คุณหมอนะครับได้พูดอยู่คำหนึ่งคุณหมอบอกว่าคุณหมอเชิญทุกท่านมาวันนี้
ครับ
ไม่ได้เชิญทุกท่านมาขายของ
อืม
เชิญทุกท่านมาเป็นเจ้าของกิฟฟารีนร่วมกัน
ครับ
นะครับพอผมฟังแล้วโอ้โหมันใช่เลยอะครับใช่ป่ะ วิสัยทัศน์ของท่านประธานพูดแบบนี้
ครับ
ผมกลับไปนะครับผมนอนไม่หลับ หนึ่งเพราะว่า เราเกิดมาจนนะครับเราไม่มีโอกาสที่เป็นเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่ขนาดนี้
ครับ
นะครับแล้ว ด้วยความรู้ความสามารถเราคิดว่าเราทำได้
อ่า
นะครับ กลับไปเสียงของคุณหมออยู่ในกล้องอยู่ในหูเนี่ยนะครับ เปิดโอกาสให้ทุกท่านมาเป็นเจ้าของกิฟฟารีนร่วมกัน
ครับ
เปิดโอกาสให้ทุกท่านมาเป็นเจ้าของกิฟฟารีนร่วมกัน
ประโยคนี้ก้องอยู่ในหูเลย
กล้องอยู่ในหูเลยครับกลับมาคุยกับภรรยาจบ
ครับ ครับ
บอกว่า เราจะตัดสินใจทำกิฟฟารีนนะ
ครับ
ก็เลยโทรไปหาพี่ประสงค์
ครับ
บอกมาเล่ารายละเอียดของแผนธุรกิจให้ผมฟังหน่อย
ครับ
ว่าเป็นยังไง
ครับ
หลังจากที่พี่ประสงค์มาเล่ารายละเอียดให้ฟังผมก็ตัดสินใจลุยเลยครับ
อืม ครับ
ตอนนี้
นั่นก็คือการตัดสินใจว่าเราเนี่ยโอกาสจะเป็นเจ้าของกิจการขนาดใหญ่ๆไม่ได้มาง่ายๆหรอกแต่ทำมาหลายปีแล้วไม่เคยมีใครมาบอกว่ามาเป็นเจ้าของกิฟฟารีนร่วมกันนะ
ครับ
พอประโยคนี้แหละด้วยความรู้สึกอยากเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยตัดสินใจเลย
ครับ
พอพี่ประสงค์ซึ่งเป็นผู้ที่มีประสบการณ์คือทำธุรกิจกิฟฟารีน
ครับ
มาก่อนเนี่ยมาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมพอฟังแผนจบฟังเรื่องราวของแนวคิดธุรกิจจบแล้วตอนออกสตาร์ทเริ่มต้นลุยเนี่ยคุณสมพรเริ่มต้นทำงานในกิฟฟารีนยังไงบ้าง
ครับตอนแรกก็ทำงานร่วมกับพี่ประสงค์นะครับพี่ประสงค์ก็มาทำงานด้วยคือนัดกลุ่มผู้มุ่งหวัง
ครับ
ไว้ให้พี่ประสงค์ทำงานให้ดูก่อน
ครับ
เริ่มต้นนะครับ
ครับ
ก็ทำงานร่วมกับ upline แล้วก็เน้นก็คือทำ house meeting ที่บ้านก่อน
ครับ
นะเล็กๆแล้วก็พอมีกลุ่มคนเยอะๆก็ ก็ไปทำที่ center จัดประชุมที่
อ่า
center
ครับของศูนย์เราเองใช่ไหมฮะของ
นะครับทุกวันอังคารของศูนย์เราเองทุกวันอังคารเราก็ไปพบกันที่โรงแรมอินทา
ครับ ครับ
นะครับ
แปลว่าเส้นทางการเริ่มต้นเนี่ยเริ่มต้นจากบ้าน คือหมายความว่าจัด House Meeting ในบ้าน
ครับ
จากบ้านก็ไปสู่ศูนย์ธุรกิจกิฟฟารีน
ครับ
เราก็ใช้วิธีสร้างสถานีแบบนี้ ไปเรื่อยๆเหมือนกับมีคนมาคุยกับเราที่บ้าน
ครับ ครับ
เราพาคนที่มาคุยไปรู้จักกับศูนย์กิฟฟารีนพาคนไปคุยกันที่ศูนย์เสร็จมาเข้างานสัมมนาใหญ่ที่โรงแรมอินทราเราทำแบบนี้เบื้องต้นและทีมงานในช่วงเบื้องต้นเติบโตได้เร็วไหมฮะ
ครับ ครับก็ นะครับเดือนแรกนะครับก็เราสปอนเซอร์คนเข้ามาเยอะมาก
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็กลุ่มคนซื้อกินซื้อใช้หรือว่าขายไปด้วยนะครับเดือนแรกเนี่ยก็มียอดธุรกิจมาที่ 360,000 นะครับ 360,000 บาท
เดือนแรก
นะครับเดือนแรกนะครับ
แปลว่ามีคนเนี่ยที่ฟังแนวคิดของกิฟฟารีนสนใจแล้วเข้ามาร่วมทีมงานกับคุณสมพรเนี่ยเยอะพอสมควรนะฮะ
ครับเยอะเยอะครับ
300,000 กว่าในเดือนแรกเนี่ยแปลว่ารายได้ในเดือนแรกก็ถือว่าประสบความสำเร็จด้วยขนาดเพิ่งเริ่มต้นทำ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ก็รายได้เดือนแรกก็สตาร์ทที่ 36,000 เลยอาจารย์
โอ้โห
นะครับ
ครับครับถือว่าเป็นตัวเลขที่งดงามมากๆเป็นไงพอเดือนแรกเราเริ่มต้นทำเราได้สตังค์จากกิฟฟารีนใช้คำว่าสตังค์ดูไม่เหมาะนะต้องบอกว่าได้เงินเนี่ย
ครับ ครับ
30,000 กว่าบาทในใจตอนนั้นคิดอะไรต่อ
คิดว่านะครับเพราะเราเลือกแล้วกิฟฟารีนเนี่ย
ครับ
สิ่งแรกคือเราเลือกว่านี่คือบริษัทที่ใช่
ครับ
1นะครับวิสัยทัศน์ของท่านประธาน
ครับ
2เรื่องสินค้าไม่แพงเกินไปแล้วก็
ครับ
PV เต็ม
ครับ
นะครับสิ่งนี้นี่คือสิ่งที่เราเลือกแล้ว
เออ
แล้วกระแสตอบรับจากที่เราลงงานทำงานพื้นฐาน
ครับ
นะครับกระแสตอบรับดีมากๆอาจารย์
ครับ
นะครับ เพราะว่า ทีมงานองค์กรเราก็ทำงานง่าย
ครับ
ขยายงานง่ายยิ่งมี
ครับ
Giffarine Channel เนี่ย
ครับ
หลายๆคนไม่ได้ ทำงานทำ Giffarine ที่บ้านยังได้เลยอาจารย์
นั่งเปิดทีวีศึกษาข้อมูลได้
นั่ง ครับประชุมศึกษาข้อมูลที่บ้านได้
ครับ
นะครับ ก็เลยทำให้เราเติบโตได้ง่ายแล้วก็ได้ไวนะครับอาจารย์
ครับ ครับ เหตุผลที่ประทับใจในกิฟฟารีนและที่มองว่ากิฟฟารีนเป็นบริษัทที่ใช่เนี่ยนอกเหนือจากที่บอกว่าแนวคิดบริษัท PV เต็มแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมฮะเหตุผลที่เลือกกิฟฟารีนว่าโอ้โหรอคอยมานานแล้วมันใช่เนี่ย
ครับ เพราะว่า ประเมินจากทีมงานนะครับอาจารย์
ครับ
ทีมงานเนี่ยเข้ามารู้สึกทีมงานของเราเนี่ยกระแสตอบรับก็คือมีความสุข
อ่า
เราไปหาแค่เปลี่ยนที่ซื้อก็เกิดรายได้
ครับ ครับ
เปลี่ยนจากห้างร้านทั่วไป
ครับ
ก็มี เหมือนกับเราใช้สินค้าราคาทุน
ครับ
สิ้นเดือนเรามีปันผลแล้วมีคุ้มครองประเทศให้
ครับ ครับ
พอเราเห็นความคุ้มค่าตรงนี้เราไปบอกต่อ ญาติพี่น้องหรือว่าคนที่เรารู้จักเนี่ยมันก็ง่ายทุกคนก็เปลี่ยนที่ซื้อ
ครับ
แล้วได้สิทธิเหมือนเรา
ครับ
ทุกคนเห็นความคุ้มค่าแล้วดีแล้วก็บอกต่อ
ครับ
นะครับก็เกิดเป็นองค์กรเกิดเป็นเครือข่ายขนาดใหญ่เกิดขึ้น
ครับ
นะครับ
นี่ก็คือ
นี่คือเหตุผลที่เลือกว่า
เหตุผล
กระแสตอบรับว่าทีมงานโตได้ไวเพราะว่า1สินค้าแค่เปลี่ยนที่ซื้อนะครับอาจารย์
ครับ
ก็เกิดความคุ้มค่านะ
ครับ มันเหมือนกับเราเองไม่ได้มีความชอบแค่คนเดียวไปคุยกับใครเขาก็ดันชอบเหมือนเราด้วย
ครับ
นั้นตัววัดอย่างหนึ่งว่าธุรกิจเครือข่ายจะเดินหน้าหรือโตได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยเราชอบคนเดียวไม่ได้คนที่เราไปคุยเขาต้องชอบเหมือนเราแต่คุณสมพรบอกว่าพอมาทำกิฟฟารีนปั๊บรู้สึกกระแสตอบรับดีเหลือเกินไปคุยกับใครเขาก็สนใจไปคุยกับใครเขาก็ชอบพูดเรื่องสินค้าเขาก็ซื้อคุณสมพรก็เลยบอกว่าความง่ายมันเกิดขึ้นแล้ว
ครับ ครับ
ครับเราเริ่มต้นขยายเครือข่ายแบบนี้แล้วเนี่ยอยากถามนิดนึงว่าแล้วเราเองเนี่ยตั้งใจคาดหวังอะไรกับธุรกิจเครือข่ายของกิฟฟารีนบ้างนะตอนที่เราเข้ามา
ครับ ก็ ในเมื่อเราตัดสินใจเลือกแล้วนะครับเราก็คาดหวังเราก็มีเป้าหมายนะครับว่าเราจะฝากผีฝากไข้ในกิฟฟารีนอย่างแน่นอน
ครับ
นะครับ
อ๋อ
ก็คือ ตั้งเป้าหมายร่วมกับทีมงานองค์กรนะครับว่าเราเข้ามาเนี่ยเราก็จะสำเร็จพร้อมๆกัน
ครับ ครับ
นะครับผมจะสร้างความสำเร็จให้คนอื่นก่อน
ครับ
แล้วผมค่อยสำเร็จ ความสำเร็จที่แท้จริงก็คือให้คนอื่นได้ก่อน
ครับ
ได้จากบริษัทก่อนแล้วเราค่อยได้จากบริษัท
ครับ
นะครับ
นั่นก็คือเป้าหมายครับว่าจะสร้างความสำเร็จกับธุรกิจที่นี่นี่แหละเพราะรู้สึกว่ามันเป็นธุรกิจที่ตอบโจทย์ชีวิตครบถ้วนทุกประการเลย
ครับ ครับ
ในช่วงหน้าเราจะมาคุยกันนะครับว่าเป้าหมายความสำเร็จที่คุณสมพรได้ตั้งเอาไว้มาถึงวันนี้คุณสมพรสำเร็จไปแล้วกี่เป้าหมายในธุรกิจของกิฟฟารีนนะครับช่วงนี้ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์กิฟฟารีน EGCG Max ปรารถนาให้คุณมีสุขภาพที่ดีครับ